แอฟ ทักษอรโพสต์ซึ้งถึงน้องปีใหม่ มี ทิม พิธิลา กดไลก์ คุณแม่คนสวยสาวแอฟ ทักษอร โพสต์ภาพสุดน่ารักคู่น้องปีใหม่ เอวาริน ลูกสาวพร้อมแคปชั่นเล่าถึงสิ่งที่น้องทำให้คุณแม่ภูมิใจตั้งแต่เริ่มต้นเช้าวันใหม่ว่า เช้าตรู่ตีห้าครึ่งวันนี้กับการเปิดเทอมวันแรกในโรงเรียนใหม่ ภูมิใจลูกสาวแม่กระตือรือร้น เตรียมพร้อมรับสิ่งใหม่โดยความมั่นใจไม่ทำให้แม่เป็นห่วงเลย โพสต์นี้เพื่อนๆ คนบันเทิงเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมน้องกันมากมาย รวมทั้งนักการเมืองคนดัง ทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็เข้ามากดไลค์ให้แม่แอฟด้วย